สัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี สำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็มีซุ้มต่างๆมากมาย สามถึงสี่ ซุ้ม ไม่ว่าจะเป็นซุ้มโดนัท ซุ้มนวัตกรรมต่างๆของวงล้อ ซุ้มประเพณี แม้แต่ซุ้มภาพยนตร์สี่มิติเอง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา หรือประชาชนต่างๆ ได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไทย ความเป็นมาหลักประเพณี และวิทยาศาสตร์ทั่วไปภายในงานครับ